ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับพี่น้องชาวบางกลอย ผมเองเนี่ยนะครับในชีวิตหนึ่งช่วงไปเป็นครูดอยที่เชียงใหม่ ก็มีลูกหลานพี่น้องปากยอนะครับเช่นเดียวกับชาวไทยภูเขาหลากหลาย เผ่าพันธุ์ ก็เราก็มาอยู่ร่วมกัน ผมมีความเข้าใจ ผมได้ติดตามเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องบางกลอยกันตามลำดับแม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสที่จะมาร่วมต่อสู้กับเขา แต่ว่าทุกที่เนี่ยนะครับ ระหว่าง พี่น้องชาวไทยภูเขา กับคำว่าอุทยานกับคำว่าประกาศเขตอุทยานนั้นจะเป็นปัญหากันเกือบทุกที่ ทั้งที่ว่าพี่น้องเขาอยู่ก่อนอุทยานมาทีหลังทุกครั้งก็จะเป็นปัญหา ที่สำคัญนะวันนี้เนี่ยนะครับมันมาถึงจุดที่ว่า ความเป็นรัฐของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น จะเลือกวิธีของการแก้ไขปัญหา ให้ความเป็นธรรม กับพี่น้องชาวบางกลอย พี่น้องปากยอนะครับก็เป็นชาติพันธุ์หนึ่งของที่ความเป็นคนไทยเหมือนกับเรา เราก็มีเชื้อชาติที่หลากหลาย ไม่ใช่เฉพาะเชื้อชาติไทยแต่เรามีความเป็นคนไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การใช้กลไกหรือเทคนิคทางกฎหมายไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้เลยถ้าไม่ได้ใช้ความจริง มาตรการเนี่ยนะครับการคุกคามในลักษณะการอุ้มฆ่ามันก็ไม่มีวันจะจบ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมวาดหวังว่า วันนี้เนี่ยนะครับในซีกของรัฐบาล ท่านก็ต้องรู้ว่าถ้าใช้วิธีการเดิม พูดอย่างทำอย่าง นะครับพูดง่ายๆว่า บอกว่าแก้ไขปัญหาลับหลังก็ไปจับกุมออกหมายเรียกออกหมายจับ วิธีการแบบนี้ นะครับวิธีการแบบนี้มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมอยากให้เสียงนี้ได้ยินไปยังกลไกรัฐว่า จะต้องใช้ความเมตตา ไม่ใช่เนี่ยนะครับคิดว่าตัวเองเหนือกว่า ความแข็งแรงนั้นมันไม่ได้วัดว่าใครถือปืน แต่มันต้องวัดว่าใครถือธรรมมากกว่าคนได้รับความอายุติธรรมเขาต้องได้รับการปกป้องพี่น้องบางกลอยนั้นเป็นตัวอย่างของความอายุติธรรม นะครับเป็นหนึ่งในหลากหลายพื้นที่ถ้าพี่น้องบางกลอย นะครับต่อสู้จนประสบชัยชนะก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องส่วนอื่นๆทั้งประเทศที่มีปัญหาลักษณะเดียวกันนะครับตัวแทนเขาจะไปยื่นขอความเป็นธรรมที่อัยการนะครับประเทศนี้ตรงไหนเนี่ยนะครับตามหน่วยงานต่างๆก็ต้องสู้อย่างเต็มที่ในทุกกระบวนการ ผมวาดหวังว่า สำนักงานอัยการสูงสุด จะได้ความเป็นธรรมกับพี่น้องบางกลอย ขอเศษเสี้ยวของบอสกระทิงแดงก็พอ ให้บอสมา100ให้พี่น้องบางกลอย 1% เนี่ยเท่านี้ก็ชนะแล้ว นะครับดังนั้นก็ฝากความหวังเอาไว้ว่า ถ้าไม่มีความยุติธรรมเนี่ยจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้พี่น้องบางกลอยก็เที่ยวไปเที่ยวมาทั้งที่จริงมันควรจะจบครั้งเดียวถ้ารัฐทำเพื่อประชาชนต้องการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างแท้จริงแต่เพราะความเจ้าเล่ห์เพทุบายมันจึงไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ นี่เป็นหนึ่งของปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมในส่วนผมเนี่ยครับพี่อดุลและคณะเราที่มากันเนี่ย ผมมาไล่พลเอกประยุทธ์ เพราะผมเองก็เห็นว่าประยุทธ์ยังอยู่ปัญหาต่างๆมันจะแก้ไขไม่ได้ แต่เรื่องการต่อสู้ของพี่น้องยังจะต้องต่อสู้ต่อไป ผมวาดหวังว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกรมอุทยาน นะครับควรจะปรับวิธีคิดกันเสียใหม่ คือถ้าคิดกันแบบเดิมเนี่ยปัญหาระหว่างคนเข้าอยู่ก่อนการประกาศเขตอุทยานนั้นก็ยังดำรงอยู่สมัยผมอยู่เชียงใหม่ปัญหาลักษณะเดียวกันนี้แต่ว่ายังไม่เลวร้ายที่กลไกรัฐปฏิบัติต่อพี่น้องบางกลอย นะครับเพราะฉะนั้นกรณีของบางกลอยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตำนานไปอย่างยาวนาน คือถ้ารัฐใช้ความเป็นธรรมในการแก้ไข เรื่องนี้ก็เป็นที่ยุติ แต่ถ้ารัฐคิดว่าตัวเองเหนือกว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยครับอำนาจรัฐมันไม่จีรัง ถ้าอำนาจรัฐมันจีรังประเทศไทยไม่มีนายกคนที่ 29หรอก ไม่กี่วันก็จะมีนายกคนที่ 30 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อำนาจเป็นสิ่งที่ไม่จีรัง ความเป็นธรรมความถูกต้องต่างหากมันคือความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นขอนะครับผมขอเป็นกำลังใจ นะครับในฐานะเนี่ยนะครับผม เป็นคนเป็นครูดอยลูกศิษย์เป็นคนปากยอนี่ก็เยอะนะครับที่เชียงดาวเชียงใหม่ ก็มีความรักมีความผูกพันเข้าใจวัฒนธรรมเข้าใจประเพณีเข้าใจความรู้สึกนะครับ ดังนั้นก็ คือรัฐ ต้องพูดความจริงกับประชาชนเป็นเรื่องหลัก คืออย่าทำตัวนิสัยเหมือนกับผีที่คอยหลอกอยู่ตลอดเวลา พูดความจริงกับประชาชนและหาทางแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนให้ได้ และคนไหนทำไม่ได้ก็ให้ออกไปความจริงมันก็จบความจริงเรื่องนี้แก้ไขได้ถ้ารัฐมีใจที่เป็นธรรมคุณจะชนะประชาชนไปเพื่ออะไรล่ะ คุณจะชนะคนบางกลอยและคุณได้อะไร แต่ความอายุติธรรมที่บางกลอยเนี่ยมันจะปลุกเนี่ยนะครับมันปลุกใจคนที่รักความยุติธรรมทั้งแผ่นดินต่างหากไอ้นี่จะเป็นจุดหนึ่งของความอายุติธรรมเป็นตัวอย่างว่าถ้าคนไทยไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้เนี่ย วันนี้เป็นเรื่องของพี่น้องบางกลอยวันต่อไปก็เป็นเรื่องของคุณอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนไทยต้องทนต่อความอายุติธรรมไม่ได้นะครับก็ขอให้ต่อสู้ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นผมรู้ว่าเขาสู้หนักกันอยู่แล้วขอเป็นกำลังใจและสิ่งที่มันถูกต้องจะประสบชัยชนะเสมอแม้ว่ามันต้องใช้เวลาอย่างไรก็ชนะเวลาเป็นของพี่น้องบางกลอยไม่ใช่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างแน่นอนขอบคุณนะฮะเป็นกำลังใจนะฮะ ขอบคุณนะครับ